คุณกำลังจะออกไปจากอะไรที่มันเก่าๆนะคะ ที่มันจะต้องฟื้นฟูนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ออกไปจากอะไรเดิมๆอะไรเก่าๆนะคะ เพื่อไปสู่ เส้นทางใหม่นะคะ ความท้าทายใหม่ๆที่มันจะได้เริ่มต้น เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะต่อจากนี้หมอมองว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของเส้นทางที่เกิดความท้าทายมากๆแล้วก็นี่ก็คือข้อความนะคะจากครูไพ่ ข้อความพลังงานจากจักรวาลนะคะ จักรวาลสงสารบอกว่าให้คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธา ในจักรวาลก็หมายความว่าศรัทธาในตัวเองศรัทธาต่อสิ่งที่คุณทำแล้วสิ่งนั้นจะสำเร็จ เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ แม่หมอมองว่า หลายๆคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคุณจะเป็นคนที่ ยังไงอะ กำลังอยู่ในช่วงของความท้าทายการโยกย้ายการเดินทางนะคะมีกิจกรรมใหม่ๆนะคะเพิ่มเติมเข้ามาให้คุณได้ทำได้เริ่มต้นนะ ใช่ บางคนนะมีตาที่สามนะคะ Third Eye ตื่นรู้แบบชัดเจนมากชัดเลยช่วงเวลานี้คุณตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณค่ะคุณรู้ว่าปัญหามันควรแก้ยังไงอะไรที่มันไม่ควรจะกำอะไรที่มันควรจะปล่อยเร็วที่สุดแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว คือตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณค่ะ คุณไม่ยึดติดกับอะไรอ่ะI let it go ปล่อยทุกอย่างเลยอะไรที่มันดราม่าอะไรที่มัน toxic อะไรที่มันไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆในชีวิตของคุณให้มีความเจริญอะไรก็แล้วแต่คุณพร้อมตัดสิ่งนั้นออกไปได้ทุกเมื่อ เพื่อต้องการความเจริญในชีวิตนะคะต้องการความท้าทายใหม่ๆ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะการ เดินทางนะคะท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะต่างจังหวัดการโยกย้ายไปต่างประเทศการโยกย้ายไปต่างจังหวัดได้หมดเลย เป็นความท้าทายอะไรใหม่ๆที่มันจะเข้ามาส่วนอะไรเดิมๆเก่าๆมันถึงเวลาที่คุณจะต้องรีชาร์จต้องเอามันออกไปอ่ะคือการคลีนพลังงานลบๆเอามันออกไปนะ อะไรไม่ใช่ถึงเวลาที่จะต้องปัดออก มันก็ดีนะมันเป็นความท้าทายที่ทำให้คุณได้เจออุปสรรคมากมายเพื่อจะได้ลุกขึ้นมาสู้นะคะ ถ้าไม่มีอุปสรรคก็ไม่ทำให้เราได้ตื่นรู้นะคะทุกอย่างมาล้วนเป็นองค์ประกอบล้วนเป็นครูบาอาจารย์สอนเราทั้งนั้น นะ ล้วนเป็นครูอะ ไพ่ตกเองเลยใบแรก ว้ายคุณขา อย่างที่บอกเลยอุ้ยอยู่กับธรรมชาติ คุณกำลังรีชาร์จนะ กำลังแบบพลังงานชีวิตของคุณดวงชะตาของคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น คุณดูสิสวยไหม อยู่กับธรรมชาติด้วย พลังงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะได้สร้างอะไรใหม่ๆเป็นของตัวเอง ได้อยู่กับธรรมชาติ ปัญหาเดิมๆพลังงานลบๆอะไรเหล่านั้นดูเหมือนจะจบสิ้นเลยเกลี้ยงเลย แล้วไปอยู่ที่ที่มันมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ ผู้คนดีๆ อากาศดีๆนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เป็นเหมือนธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติบำบัดนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังฟื้นฟูสภาพจิตใจอยู่กับ ธรรมชาติมากขึ้น ท่องเที่ยวเดินทาง แหล่งอ่างแม่น้ำ แล้วเขาบอกว่าช่วงนี้คุณดวงของคุณมีเสน่ห์มีออร่านะคะ ดูพุ่ง แล้วก็ดูสวยดูมีเสน่ห์ดูหน้าตาดีต่อเพศตรงข้าม ช่วงเวลานี้มันคือการอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุข โอ้โห คุณเก่งมากเลยแล้วความยิ้มความจิตใจดีความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณทำให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆที่ดีเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ว้าว ดีมากเลยอ่ะ และเป็นคนที่มีจักระที่ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ นะคะ มี sixth sense มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ โอ้โห นี่คือ ไพ่เนรมิตคือสวยมาก คุณพระ คุณตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ แล้วมันจะนำไปสู่ความสำเร็จ บางคนรอข่าวดีเรื่องความรัก คุณก็จะได้สมหวังกับคนที่คุณรัก เนี่ย เดินจูงมือกันนะคะ ต่อให้หนทางมันจะยาวไกลสักแค่ไหน มันจะมีอุปสรรคสักแค่ไหน สุดท้ายก็เดินทางนะคะ ไปสู่ความปลอดภัย ความสงบ ความรักที่มีความสุข เนรมิตอะเธอ มันแล้วตรงด้านบนสุดเลยก็จะเป็น ดวงตาสัญลักษณ์ของการ third eye เนาะ การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ รู้เห็นทุกอย่าง รับรู้ทุกอย่าง แล้วก็รู้ด้วยว่าจะต้องจัดการกับปัญหานั้นๆยังไง มันคือความท้าทายและนี่คือความสมบูรณ์ความดีงามที่คุณจะได้รับ ที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในการต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้ โอ้ยคุณ love เวอร์ถึงแม้ว่าโอเค บางทีคุณอาจจะรู้สึกเศร้าเหงาบ้าง เป็นธรรมดาอากาศหนาวเหงาจังเลยน้อยใจคนรักด้วยอะไรแบบเนี้ย แต่สุดท้ายหมอมองว่าคนรักเขาก็มีการแบบ ดูแล take care คุณดีนะ คุณจะได้รับความอบอุ่นจากเขา 100% แน่นอน มีโอกาสได้พูดคุย มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนนะคะ มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจ เพราะว่าเขารักคุณ คุณเองก็รักเขา ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะสำหรับคุณ คุณมองทุกอย่างเป็นสิ่งสวยงาม แล้วคุณมีความจิตใจดีนะคะ อบอ้อมอารี บางคนชอบปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ อยู่กับธรรมชาติ เนี่ย เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ สร้างสรรค์ ความดีงาม แล้วก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเองที่คุณสร้างทุกอย่างมาได้รู้สึกภาคภูมิใจมากๆในสิ่งที่คุณทำได้แล้วก็ตื่นรู้ไม่เศร้ากับปัญหาอีกต่อไป แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้กับปัญหา เพื่อจะพาตัวเองออกไปจากอะไรที่มันไม่ดีอะไรเก่าๆแล้วไปสู่เวอร์ชั่นที่มันดีกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะขอให้สมหวังดั่งครูไพ่ที่ครูไพ่บอกทุกประการแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะหากว่าเราชอบการทำนายทายทักอยากร่วมกันเป็นกำลังใจก็สามารถร่วมกันสร้างปู่องค์ดำกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยนะคะเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งนะคะแม่หมอก็จะนำเงินไปสร้างองค์ปู่องค์ย่าก็คือปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำนะคะในสำนักของแม่หมอเองแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่บุญคู่บุพเพค่ะชักนำคนดีๆเข้ามาชักนำคนมีศีลมีธรรมเข้ามาแล้วก็ยังเสริมดวงเรื่องของอำนาจวาสนาความสำเร็จโชคลาภ ปู่องค์ดำดุนะใครทำอะไรลูกหลานท่านไม่ได้หรอกถ้าเราอย่างที่รู้เลยปู่องค์ดำดุมากนะคุณใส่มนต์ดำเข้าถึงลูกหลานท่านไม่ได้หรอกใครมีไว้ที่บ้านรับรองค่ะฉันบอกเลยกระเจิงนะ แล้วก็ ลูกศิษย์หลายคนนะคะโอนเงินรอบที่ผ่านมาหลายๆคนถูกหวยเธอแล้วก็มีหลายคนขอพรเขาก็ได้พรตามที่เขาขอถ้าแม่หมอมีเวลาว่างแม่หมอจะเอารีวิวทุกรีวิวอ่ะคือรีวิวแน่นมากลูกดวงบอกว่าขอแล้วก็ได้นะอยากจะแนะนำใครที่ขอที่ไหนไม่ได้ผลลองขอกับปู่ดูนะปู่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะแล้วก็อย่าลืมทักไลน์นะคะมารับวอลเปอร์พร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ